สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอยู่มาพร้อมกับดอกไม้สีสันสดใสเลยนะคะ เมื่อวานครูอยู่ให้เด็กๆ รู้จักชื่อของดอกไม้และบอกเด็กๆสำรวจดอกไม้ที่บ้านและถ่ายรูปมาส่งคุณครู ส่งกันหรือยังเอ่ย ส่วนวันนี้เราจะไปรู้จักสีสันของดอกไม้ แล้วก็ผิวสัมผัส รวมทั้งครูอยู่จะพิสูจน์กลิ่นของดอกไม้ให้เด็กๆรู้ด้วย เริ่มจากดอกนี้เลย สีสันสดใสสวยงามมาก สีม่วงสีขาว เรียกว่าดอกกล้วยไม้ เด็กๆรู้ไหมคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ กล้วยไม้มีหลายสีมากเลย มีทั้งสีเหลือง สีขาว สีชมพู สีม่วงเข้ม สีแดง สีเยอะแยะเลย เด็กๆเคยเห็นสีอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกคุณครูด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นดอกรัก นี่ดอกรัก สีขาวสวย นิยมเอามาร้อยเป็นมาลัย แต่เด็กๆเห็นต้นรักแล้วเด็กๆอย่าไปเด็ดนะ เดี๋ยวบ้านใครมีต้นรักถ่ายรูปให้คุณครูดูบ้างนะคะ มันมียาง ยางของมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ใช้ประโยชน์ด้วย คุณครูจะมาบอกประโยชน์ของมันทีหลังนะคะ ส่วนอันนี้ดอกมะลิ ว้าว หอมชื่นใจมากเลย ดอกมะลิเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ ดอกสีขาวเล็กๆ นี่เด็กๆ เคยเอาพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ในวันแม่ไหมคะ หรือใครปลูกไว้ที่บ้านบ้างเอ่ย มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ดอกมะลิ ต่อมา ดอกกลมใหญ่นี่คือดอกอะไร ใครรู้บ้างเอ่ย ว้าว เก่งมากค่ะ อันนี้คือดอกดาวเรือง ดาวเรืองไม่ดาวโรยนะคะ ดาวเรืองนี้เหี่ยวช้า กลีบดอก นุ่มมาก มีกลิ่นค่อนข้างรุนแรงค่ะ ถ้าใครชอบก็คงจะมีนะคะ แต่ว่าครูอยู่ว่าครูอยู่ไม่ชอบ รู้สึกเวียนหัวหน่อยๆ แต่เขาก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ เขาใช้กลิ่นของมันในการไล่แมลง ไล่ยุงเนี่ย ดอกดาวเรืองก็ใช้ได้ค่ะ ต่อมา ดอกบานไม่รู้โรย โอ้โห ทำไมดอกบานไม่รู้โรยล่ะ เป็นกลีบดอกสีม่วง กลีบมีความแข็งๆหน่อยนะคะ กลีบดอกแข็งๆหน่อย มีกลีบเลี้ยงสองใบ ก้านเล็กๆ ดอกไม้ชนิดนี้ เหี่ยวช้า เรานำมาจัดเป็นพานต่างๆได้ดีเลยค่ะ จัดแจกันดอกไม้ จัดพานบายศรี แล้วก็เอาประดับตกแต่งในงานพิธีต่างๆ มันก็เหี่ยวช้าค่ะ ออกแดดก็ยังได้เลยนะ ชนิดนี้แข็งแรงมาก เรียกว่าบานไม่รู้โรย ต่อมา เป็นกุหลาบนะครูอยู่มีสองไซส์เลย มีทั้งกุหลาบดอกใหญ่ แล้วก็กุหลาบดอกเล็ก ดอกนี้ใหญ่ ดอกนี้เล็ก เด็กๆคงรู้จักคำว่าใหญ่แล้วก็เล็กแล้วนะคะ เนี่ยดอกใหญ่ๆ กุหลาบนี่เป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายมีเกือบทุกประเทศเลย แล้วก็เป็นการสื่อความรักหลายๆรูปแบบ ความสีขาวบอกถึงความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจ เช่นความรักของคุณพ่อคุณแม่ ดอกสีแดงเอาไว้ให้คู่รัก ดอกสีชมพูเอาไว้ให้สาวๆที่กำลังสดใส ว้าว ดอกสีเหลืองช่วยเป็นกำลังใจ แม้ดอกกุหลาบเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง แถมยังมีกลิ่นหอมด้วย เป็นที่นิยมของใครต่อใคร เดี๋ยวเราอยากรู้ไหมคะว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูอยู่จะมาสอนในวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อมาดอก นี่คือดอกสตาร์ตี สตาร์ตีเป็นสีม่วง อันนี้นิยมเอามาตกแต่งร่วมกับดอกไม้อื่นๆในแจกันนะลูกขอให้มันมีสีสันสวยงามเห็นไหมคะ สีสันสวยงามแถมเหี่ยวช้าด้วย ดอกสตาร์ตี ส่วนอันนี้ดอกมัม มัมมีสองสีค่ะ สีอะไรเอ่ย ไหนใครรู้บ้าง สีขาวกับสีเหลืองใช่ไหมคะ White or yellow เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆชอบสีอะไรคะ มีสีขาวกับสีเหลือง ดอกมัม กลิ่นเหรอคะ กลิ่นฉุนเหมือนดอกดาวเรืองค่ะ ส่วนสตาร์ติสไม่มีกลิ่นนะคะ ต่อมา เป็นดอกคาร์เนชั่น คุณครูมีคาร์เนชั่นสีชมพู แล้วก็มีสายพันธุ์นี้สีชมพูอมม่วง ว้าว มีดอกใหญ่ มีเป็นช่อ เด็กๆชอบไหมคะ สีสันสวยงามดีค่ะ อย่างนี้ มีกลิ่นไหมนะ มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอม เด็กๆรู้ไหมคะ เข้าไปทำอะไรบ้างนะ กลิ่นของดอกไม้เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะเล่าให้เด็กๆฟังในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้คุณครูหวิวขอให้การบ้านเล็กๆของเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆไปถ่ายรูปดอกไม้ที่ตัวเองชอบ มาส่งคุณครู เช่น คุณครูหวิวชอบดอกมะลิ เพราะว่ามันหอมสดชื่น เด็กๆช่วยคุณครูหวิวหน่อยนะคะ ถ่ายรูปอัดวิดีโอมาส่งครูหวิวด้วย แล้วคุณครูจะรอดูผลงานสวยๆของเด็กๆนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ